แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวดีวันนี้ครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่นะคะครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกสเสนอเข้ามา โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค ในคราวประชุมครั้งที่ สองทับหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบโครงการ และได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรโดยกรมการข้าวจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณต่อไปนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามความต้องการของเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม โดยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสมทบค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ในลักษณะปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง เพื่อพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้เข้มแข็งและเกิดความยั่งยืน และลดภาระการเงินการคลังของประเทศโดยรายละเอียดการดำเนินโครงการนะคะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุนการผลิตข้าวแก่พี่น้องเกษตรกรปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด สอง เพิ่มผลผลิตข้าวด้วยการใช้ปุ๋ยและสารชีวภัณฑ์ในนาข้าว ในสูตรและอัตราที่เหมาะสมตามนิเวศ และสภาพพื้นที่สร้างเสริมการมีส่วนร่วมในการใช้ปัจจัยการผลิตข้าวอย่างมีประสิทธิภาพ สาม สนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลในการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็น สาม เท่า ในระยะเวลา สี่ ปีนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด นะคะ มาดูวิธีการดำเนินการและเงื่อนไขโครงการนะคะ หนึ่ง สนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และชีวภัณฑ์ในราคาครึ่งหนึ่ง เกษตรกรชำระค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่ง และรัฐบาลสมทบค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์อีกครึ่งหนึ่ง ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง รวมมูลค่าปุ๋ยไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ สอง เกษตรกร หนึ่ง ครัวเรือนมีพื้นที่ปลูกหลายพื้นที่ใช้สิทธิ์รวมกันได้ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่และไม่ซ้ำซ้อน ตามที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร สาม เกษตรกรต้องนำไปใช้จริง ห้ามนำไปจำหน่ายแจกจ่ายให้บุคคลอื่น สี่ สหกรณ์การเกษตรต้องส่งมอบปุ๋ยและชีวภัณฑ์ ให้เกษตรกรให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน โดยหากเกษตรกรยังไม่ได้รับปุ๋ยและชีวภัณฑ์ ธกส.จะคืนเงินที่เกษตรกรชำระทั้งหมดให้กับเกษตรกรนะคะโดยปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนสำหรับนาข้าวภายใต้โครงการ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนสำหรับ นาข้าวจำนวน สิบหก รายการนะคะ โดยกรอบวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ร้อยละสิบ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบ และมีอำนาจในการใช้จ่ายภาคครัวเรือนเกษตรกร และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สอง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน สามารถเข้าถึงปุ๋ยคุณภาพในราคาถูก สำหรับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว และยกระดับคุณภาพข้าว เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด และสาม และสาม การใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยการผลิตทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเกิดการหมุนเวียน และสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐ ในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ได้ถึงปีละ สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้งบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีละ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ โฆษกรัฐบาลแจ้งข่าว ครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุน ปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุด